สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ ไม่รู้จะทำคลิปอะไร ก็ทำคลิปให้ดูละมุด ก็ว่าจะเก็บละมุดนะคะ แล้วก็จะไปเก็บชะอมมาทอดไข่ อืม มะละกอก็ใกล้แล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็คือจะทำคลิปตัดหญ้า ทำความสะอาดบ้าน เนาะ ทำไป เรื่อยๆ อุ๊ยอุ๊ย ส้มรู้แล้ว ว่ามะละกอส้มทำไมเป็นแบบนี้ทุกต้น เพราะว่ามีหอยหอยหอยเนี่ยค่ะนี่นี่นี่ หอยอะไรไม่รู้หอย หอยทากเปล่า เนี่ย เออ พ่อมันชอบเกาะแล้วลูกมันจะแบบแหวจิ้งจกมันคิดว่ามันน่ารักมั้งคะจิ้งจก แหว เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะขาตั้งกล้องไม่รู้หายไปไหนค่ะ อืม มันไม่นิ่งก็ไม่เป็นไรนะคะอย่าว่ากันเนาะ อืมก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ คนจนผู้ยิ่งใหญ่ เนี่ยละมุด จะเก็บอยู่ค่ะวันนี้น่าจะเก็บได้ได้เยอะอยู่แต่ก็ มีญาติเขาบอกว่าเอออยากได้แต่คงจะแบบหลายโลคงไม่ได้ค่ะ นี่เนี่ยว่าจะเก็บอยู่ แล้วต้นนั้นก็น่าน่าจะได้ประมาณสักโลวะ เริ่มรกอีกแล้วค่ะ จะเอายาเอายาฆ่าหญ้ามาฉีดไอ้นี่แต่ตัวแบบ เหนื่อยเป็นคนดี สวยและเป็นคนดีก็อยู่ยากค่ะแบบนี้แหละขนาดถนนเนี่ยดูดิ อืมแต่ถ้าจะเอาเสาแบบมาฝัง ก็เห็นใจ เนี่ย สองสี่หกแปด สิบสิบสองสิบสี่ก็ให้น้องชายนะไปไอ้นี่เอา ก็เนี่ยค่ะ คนเราเนี่ยนะมนุษย์ขี้เหม็น ไม่พูดไม่อะไร แต่ก็ยิ่งฮึกเหิมยิ่งได้ใจ ดูดิขนาดเราให้แบบเนี้ย แต่พอเราพูดมากหาว่าเราปากจัดปากดีปากแบบ เออใจแคบนู่นนี่นั่นไม่อยากด่าค่ะ อืมเข้าใจ เราต้องเป็นฝ่ายเสียสละตลอด เหนื่อยค่ะ อืม ชีวิตถูกรังแกเหื่อน เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเราต้องแข็งแรงเราต้องแข็งแกร่งยืนด้วยลำแข้งตัวเอง เนาะ ก็อยู่แบบชิวๆอะค่ะ จะไปเอาชะอม มีเพื่อนก็คืออีรวย <laughs> คุณแม่ลูกดก เนี่ย เหนื่อยแบบ แต่ก็โชคดีนะคะ เวลาแบบว่า ไฟหรืออะไรแบบเราหมด ป่ายางก็หลังบ้าน ข้างหลังก็คือลำห้วย เนี่ยลำห้วยบางทราย เวลาฤดูหน่อไม้ก็เนี่ยข้างหลังเนี่ยแหละค่ะ จากเนี่ยมาถึงบ้านส้มก็ น่าจะประมาณราวๆห้าร้อยเมตรถึงหรือเปล่าวะ เออประมาณสามสามหรือสองร้อยนี่แหละ อืม เหนื่อยต้องมาเครียดเรื่องเรื่องนี้ค่ะ เรื่องถนนเนี่ย เป็นคนใจบุญสุนกว้าง เป็นคนสวยและมีน้ำใจ อะไรเราต้องเสียสละหมดไอ้เวลาเราพูดก็พูดไม่ได้ เราเป็นเด็กเป็นเล็กอย่าไปเถียงผู้ใหญ่ บางครั้งผู้ใหญ่มันก็ไม่มีความคิดเหมือนเด็กนะ เออ ผู้ใหญ่ไม่ได้ถูกเสมอไป ส้มก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาแบบไหน แต่พอให้ออกมาคุยกันแบบ แบบแบบ คุยกันแบบไอเนี่ย แต่ว่าส้มเป็นคนส้มเอ้ยโทษนะคะส้มเป็นคนที่นิสัยเสียอย่างใช้อารมณ์แล้วก็พูดไม่คิด พูดเสร็จแล้วก็ค่อยคิด อืม จะเป็นคนแบบนี้ค่ะ แล้วพอมารู้สึกผิด เออ กูก็ผิดจริง ๆ ก็น้อมรับในคำผิด คำพูดของเรา ก็นี่แหละค่ะที่เขาพูดบอกว่าคำพูดเป็นนายของของคนน่ะ ส้มก็ไม่รู้จะพูดยังไง เดี๋ยววันนี้น่าจะแบบว่า ให้เขาน้องชายอะไรอย่างเงี้ยมาขุดหลุมตรงเนี้ยค่ะเนี่ย ขุดหลุมแล้วก็ แล้วก็จะให้แบบว่า น้อง น้องน้องคนที่ดินติดกันอย่างเงี้ย ให้เสียสละตัดอะไรก็คือเราเป็นคนทำอะไรก็คือเป็นคนทำแต่แบบเวลาเราตะคอกไปอะไรอย่างเงี้ยก็โอ๊ยอีบุญมาปากนั่น เออ เหนื่อยไม่ใช่ว่านินทาค่ะ แค่คือแค่บ่น บ่นบ่นให้ให้ฟัง ไม่ใช่ว่าเออเราทำช่องนู่นนี่นั่น น้อยนักที่ส้มจะพูด อืม ถ้าพูดก็คือไปตัวต่อตัว จะไม่เก่งในโซเชียลจะไม่อยู่ในโซเชียลเพราะเรารู้เราไม่มีเงิน เรารู้เราไม่เก่งตรงนี้ แล้วเรารู้เรา save ตัวเองไม่ได้ เลยที่จะพยายามเงียบเงียบทุกอย่างเงียบให้มันได้มากที่สุด อืม ถึงจะจริงไม่จริงก็ตามเลือกที่จะเงียบเงียบที่สุด แล้วจะไม่แซะใครแล้วจะไม่กัดใคร มีบ้างเป็นบางครั้ง จากแดนนี่ เหนื่อย เจ้าของนานี่ก็ยังไม่มาอยู่ ขาก็ขึ้นเต็มเลยค่ะเนี่ย เนี่ยชะอม อันนี้ชะอมก็คือจะมาล้ำแดนเขาแล้ว เดี๋ยวส้มจะแบบวันนี้ก็คือจะฝังแดน ก็ต้องให้พี่เขาเอามาคืนสาย อืม เนี่ยแหละค่ะ คือส้มจะเป็นคนที่แบบว่า ปากร้ายแต่ใจดีนะ จะไม่พูดไม่อะไรใครก่อน จะไม่แซะไม่อะไรใครก่อน จะแบบว่า อยู่ของเราไปอย่างเงี้ย ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักดีว่าเราเป็นคนอย่างนั้น เป็นคนแรดนะคะเป็นคนแบบว่า ตั้งแต่มีเรื่องแบบนี้มาคือต่างคนก็ต่างกลัวถามว่าส้มกลัวไหมกลัวนะเราไม่มีเงินนะอืมจะไปปากพ้อยเหมือนแต่ก่อนไม่ได้เราต้องนิ่งเข้าไว้และเงียบเข้าไว้ เออไม่รู้จะทำแบบไหน เนี่ยหรือเปล่า ถ้าจะทำเองมันก็แบบกลัวแบบว่า ผิดใจกันก็เลยแบบรอให้น้าเขามาก่อนเพราะว่าเสาก็มีพร้อมแล้วอืม แล้วละแล้วส้มเดี๋ยวจะเข้าไปบอกพวกน้องๆมาช่วยพวกผู้ชายอะค่ะ มาช่วยไม่ได้ช่วยฟรีนะคะช่วยแบบเสียเงินด้วยนะไอเราอะ เออไม่มีคำว่าฟรีในโลกนี้ ไม่มีคำว่าฟรีในโลกนี้ หญ้าก็รกแล้วแล้วช่วงนั้นฝนตก ทำยังไงดีเด้นี่ ใส่ผ้าถุงก็ให้มันอันนี้ยังลืมค่ะลืมว่าจะไอ้นี่มาใส่ ก็เหมือนมะละกอนี่แหละค่ะเนี่ยเนี่ยมะละกอน่ะแบบชาวบ้านเขาก็มีทุกหลังนะแต่เหมือนว่าค่ะคือชาวบ้านเขาก็แบบชอบชอบกินมะละกอของส้ม เออแต่ว่าส้มก็บอกว่าถ้าถ้าส้มไม่อยู่บ้านหรือไปนู่นไปนี่นั่นน่ะเข้าไปเอาได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ หน่อไม้ก็เริ่มเยอะแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไม้นี่ หนู เออเริ่มเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาไอ้นี่หน่อไม้ ให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้าน ดูดิหญ้าก็เริ่มไอ้นี่แล้ว ว้าย เผื่อจะตัดหญ้า อันนี้อะโวคาโดที่ว่าส้มบอกว่าไอ้ที่ว่าเรากินแล้วทีนี้มันเกิดขึ้นนะคะเนี่ยส้มก็เลยเอามาฝังดินตรงนี้ซะ เออแล้วรอดูว่าผลไอ้ไอ้ต้นที่เกิดจากผล ผลของลูกอะโวคาโดว่าประมาณกี่ปีมันถึงจะออกลูกแต่ว่าตอนนี้ก็คือเอาให้รอดต้นที่ว่าส้มซื้อมาก่อนแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ซื้อให้รอดูก่อนว่าปีหน้ามันจะเป็นไหมเพราะว่าส้มรู้สึกว่าประมาณจะสองปีแล้วตัวเนี้ยเฮ้ย โอ้โห แม่ง เจ้าของไม่ไปอยู่หัดซื่อสัตย์บ้างมึงอะ หัดรู้จักตอบแทนมึงคุณคนโอ้โห ขนาดไม่เคยให้ข้าวมันกินนะคะบ้านเขานาสาวอะเคยให้ข้าวมันกินตลอดแต่มันไม่ไปเฝ้านะแต่มาเฝ้าส้ม โอ้โหโคตรแบบสุดยอดเลยอะ อืมเพราะว่าตกเย็นมานะส้มจะไม่นอนบ้านจะไปนอนนู่นไปนอนไปนอนไอ้ บ้านน้าสาว แล้วกลับมานะมีแต่รอยหมาเต็มบางครั้งก็ขึ้นโซฟาไอ้บางครั้งก็ขึ้นแบบ ไม้อ่อนเราอะ เนี่ยเดี๋ยวให้น้องเขาจะมาลื้อตรงนี้ค่ะลื้อไอ้นี่ออกอันนั้นก็โอ๊ยพูดจนไม่รู้กี่รอบ โอเคค่ะคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวส้มขออนุญาตเข้าไปเอาเครื่องตัดหญ้าแล้วก็จะมาตัดบริเวณรอบบ้าน อืมทำไปเรื่อยๆค่ะ คิดสนุกก็ทำคลิปไม่คิดสนุกก็นอนเว้น นอนแกว่งไปอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาทักได้นะคะคนสวยไม่หยิ่งค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ